สวัสดีค่ะ นางไหมพยิปซีนะจ๊ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำ random กัน ในหัวข้อเรื่องที่ว่า เช็คอาการของเขาคนนั้นของคุณอ่างงไหมงงไหม <laughs> เช็คอาการของเขาคนนั้นของคุณนะ อาการเขาเป็นยังไง เราจะมาเช็คอาการคนคนนั้นของคุณ ในแค่ อู้ เหมือนกับเขา ไม่ได้มีความสุขที่แท้จริง มันเหมือนกับเขาไม่ได้มีความสุขอย่างที่แท้ ที่เททูอ่ะที่เททูนะคะ <laughs> เดี๋ยวทะเลาะกับไอ้นี่ <laughs> ทะเลาะกับไฟอีกแล้ว ทะเลาะกับไฟอีกแล้วนะคะ เฮ้ยสบัดเฮ เหมือนกับเขาไม่ได้มีความสุขที่แท้ทรู โหมองไม่เห็น นะเอาอีกเอาอีกอะไรอีกนะเช็คอาการของเขา ภายนอกเขาอาจจะทำตัวสนุกสนานนะคะ แต่ ภายใน เขาอยากติดต่อสื่อสารกับคุณค่ะ เขาอยากเคลียร์กับคุณค่ะ อยากเคลียร์ใจ ว้าว เคลียร์ปมบางอย่างเคลียร์ใจบางอย่างและอยากเปิดเผยถ้าเป็นสถานการณ์แอบรักแอบชอบอยากเปิดเผยความรู้สึกอยากที่จะ เอ่อเข้าหาแล้วอยากที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เพราะว่า เขาไม่ได้มีความสุขเลย ที่ ต่างฝ่ายต่างเงียบเพราะว่าเป็นการแอบรักแอบชอบเนาะ ถ้าเป็นคนที่ดิวกันแล้วแบบ รักมากๆเลยคิดถึงมากๆเลยอยู่ไม่ได้เลย ไม่ได้มีความสุขเลยไม่มีความสุขเลยที่มีที่ไม่มีเธออะไรอย่างเงี้ย ก็อยากที่จะมาหา อยากที่จะ ให้ ความรัก ของผู้ที่ดิวกันแล้วเนี่ยให้มีความสุขสมบูรณ์ที่สุด ส่วน สถานการณ์ที่ move on ไปแล้วคุณเอ๋ยทรมานหัวใจ เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะ move on จากคุณได้จริงๆ เขามุดมุด <laughs> เขามุดจะมุดไปไหน <laughs> เขา move on ไม่ได้ เขายังรักคุณอยู่ นี่คืออาการของเขา แล้วมาดูซิว่าเขารู้สึกอย่างไรอีกนะคะ มาดูซิว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณอีกในตอนนี้ อาการความรู้สึกของเขาเราเช็คไปแล้วนะทีนี้เราจะมาดูว่า เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ ม ว้าว คุณมีเสน่ห์ดึงดูดเขามากๆ เขายอมแล้ว ยอมแล้วจ้า ยอมแล้วจ้า ยอมจังเลยคนนี้ แบบ ทรมานมากๆ อู้ ว้าย <laughs> โอ้โห คุณรู้ไหมว่าเขาส่องคุณทั้งวันทั้งคืนเลยนะ เขานอนไม่หลับเขาตื่นมาส่องคุณส่องคุณส่องแล้วก็แบบมีความแบบ ลึกซึ้ง มีความลึกซึ้ง มีความหลงรักคุณ มีความแบบต้องการคุณมากๆ มีความที่แบบ พลังงาน เอ่อ สิบแปดบวก มัน มันมีเคมี เคมิชี ดึงดูดในเรื่องของ สิบแปดบวก มากๆ เขาแบบทรมานมากๆเลย ช่วงนี้ เขาแอบรักคุณค่ะ และในสถานการณ์ที่ดิวกันแล้วนะคะ คือคุณกับเขาอะเป็นคนในความลับ ซึ่งนั่นแหละทำให้เขาทรมานสุดๆ ตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ เขาคิดที่อยากจะพิชิตใจคุณ อยากที่จะ มีคอมมิชเมนต์กับคุณ อยากที่จะมีอะไรต่อมีอะไรกับคุณ มีความต้องการคุณทางเรื่อง สิบแปด บวกสูงมาก วายวายวาย อืม มาดูที่ทางความสัมพันธ์ เอ้า ดูซิ มัน take action ไม่ได้นะ ดูเหมือนแบบ take action ไม่ได้ ทั้งสามสถานการณ์เลยนะ เหมือนกับแม่หมอ มองว่ามันยัง take action ไม่ได้ในตอนนี้ เขาจะทำยังไง หรือว่าสถานการณ์ จะเป็นยังไงต่อไป อู้ เออ มันมีความเข้มแข็งอะ มีความอดทน แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี เพราะว่าคุณกับเขาอะรักกันจริงๆนะ รักกัน แต่ทีเนี้ยมันนะ มันแบบว่ามัน move move on on off off on on เออ off off on on รักรักเลิกเลิก มันเป็นอย่างนี้ มันก็แบบปัญหาเยอะอย่างอยู่ ยังเคลียร์ไม่ลงตัวอะไรหลายๆอย่าง แต่คุณจะได้เจอกันอีก สำหรับผู้ที่ move on นะ ไม่จบนะ ต้องมี return ยังไงก็ต้องมี return สำหรับคนที่แอบรักแอบชอบ ยังไงก็ต้องได้เจอกันนะคะ แล้วก็คนที่ดิวกันแล้ว ต้องได้เจอกันอย่างแน่นอน มาดูซิว่า เขาฝากมาบอกอะไรคุณ เขาฝากมาบอกอะไรคุณจ๊ะ เขาฝากมาบอกอะไรคุณจ๊ะ I hope that you can give me one day. อืม มันเหมือนกับตอนแรกอะเนาะ ตอนแรกอะที่แม่หมอบอกว่าเหมือนเขาอยากจะเคลียร์ใจ เขาอยากที่จะมาปรับความเข้าใจ ปรับสมดุล ปรับความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้น เขาก็เลยอยากขอโทษ เขาอยากขอโทษ ถึงเขาจะผิดหรือไม่ผิด เขาอยากขอโทษคุณ มันมีความรู้สึกอยากขอโทษ I look for you everywhere เขามองหาคุณในทุกๆที่เลยนะ โอ้ มีปัญหากับไฟอีกแล้วเนาะเนาะเนาะ <laughs> เอ่อ I look for you every day ฉันได้มองหาคุณในทุกๆที่เลยนะ I hide behind material thing ฉันน่ะรู้สึกว่าเธอไม่ได้สนใจฉันอีกต่อไปแล้ว You know uh, you don't know how hard it was to let you go คุณรู้ไหมว่ามันยากแค่ไหนกับการที่จะต้องปล่อยมือคุณไปหรือ ยากแค่ไหนกับการที่จะต้องนั่งดูคุณจากไปอยู่เฉยๆอย่างเงี้ย มันยากมากเลยนะ I want to tell you how I feel ฉันอยากบอกความรู้สึกกับเธอนะ ฉันอยากบอกว่ารักเธอนั่นแหละ I know that I crossed the line with you แต่ว่าฉันก็ไม่กล้าล้ำเส้นคุณ แงแงแงเศร้าจุงเลยนะคะ ก็จบไปใน random นี้นะคะแม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขดูกันเป็นเพื่อเป็น guideline นำทางชีวิตเฉยๆนะ อย่าไปอิน อย่าไปนอย อย่าไปเศร้า อย่าไปโศก อย่าไปโรค อย่าไปภัยสัพพะข้อเสนียดจันไรวิวันชเยนะจ๊ะ ก็ขอโฆษณานิดนึงอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่โฆษณาสิบอกบุญบอกบุญ ใครท่านใดนะคะ ที่จะทำบุญกฐินกฐินร่วมกันกับแม่หมอนะ เพราะว่ากฐินเนี่ยเขามีกันทุกวัดจะไปทำวัดไหนก็ได้ แต่ถ้าท่านใดอยากจะร่วมกับแม่หมอก็ร่วมได้นะคะ เดี๋ยวแม่หมอก็จะโพสต์ ในชุมชนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็กราบขอบพระคุณที่ท่านที่ทำมาแล้วนะคะโมทนาสาธุนะ แล้วก็กำลังที่จะทำมานะวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็จบไปนะคะกับแรนดอมนี้ จากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี